สวยเนาะ เนี่ย
รอหน่อยนะ เดี๋ยวขอมุมนี้แป๊บนึง
มากับ FC นะจ๊ะวันนี้ มาเจอกันโดยบังเอิญ <laughs> ก็เลยจะพามาดูเป็ด <laughs>
น้องตู้ อันนี้มันออกหรือเปล่า
แม่นหยังนี่ ได้แกงหนึ่งผู้นี้นี่ มาโลดเด่นบ่
หลงมาไล่แท้
โอ้ โอ้ ดอกบัว อย่าเป็นบัวใต้น้ำเด้อ ให้เฮาเป็นบัวเหนือน้ำ
เอ้ย อะไรก็สวยไปหมด
มามือ ใช่ค่ะ สวยอ่ะ ยินดีๆ นี่ค่ะ อันนี้
ติ๊กติ๊กกำลังซอยสลัดอยู่มั้งตอนนี้ <laughs> เอามาแทงเนี่ยดู โอ้
เอา
เอากี่กดอันนี้
โอ้ย กดคู่ใหม่เลย
เป็นยังไงเนี่ย น้ำเฮีย
โอ้ย นี่เขาถึงจะได้โพสต์ใส่กัน โพสต์สาม
ขาดหนึ่ง
สักไข่พายกองเขาของเขามาซะเนาะ
หอม
บ่ได้กินเลย
บ่มี
เอามา เดี๋ยวกินน้ำกัน นี่กินน้ำกัน
โพสต์
ไอพีเอคืออันนี้
เอโพสต์ ได้โพสต์ใส่กันได้หนึ่ง หนึ่ง
เปล่า
โพสต์สาม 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 บ่ได้กิน บ่มีกาแฟ
พี่เอเอาทางนี้ หนูเอาทางนี้
เออ บ่ บ่ บ่
เอา
บ่เป็นหยัง เอามือลวยออกเอา
เดี๋ยวไปกินนี่ เดี๋ยวไปกิน
เอามือลวยออกแล้วเราก็กิน
เฮาบ่กิน
อันโตะ อัน
ฮัลโหล
อาหาร เฮาบ่กิน
อาหารเฮาหลายเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันสินานพี่ นี่มันเที่ยงแล้วนี่
เนาะ เผื่อว่าสิไปนั่งเซ่ นั่งเซ่ก็กินข้าว กินข้าวก็ใช้เวลาดี
บักฮุ่งแล้ว
เอาบ่ทันปอกมาติ
บ่แล้ว บ่ทันสับ สับ
โอ้ มันได้เหงื่อแต่น่ะ อยู่ปากมันน่ะ
เพิ่นเห็นคนมา เพิ่นก็เลยแบบว่ามาทักทาย เพิ่นสิได้แนวกินหยังวะ
นกมานี่นก นกเอาหนอนมาสู่ยายกิน <laughs> ยายอยากกินข้าว นี่เด้ ค่ะ โอ้ย ตะไคร้พายของเขามาเนาะ เอามาได้อยู่แหม
ของเขาหน่อยแหม
เออ นั่งกินจังสิ
เฮาบ่ฮู้แหมเนาะ
เฮาบ่ฮู้แหม เราก็ว่าจะไปกินกาแฟกินเค้กกินเอาสังคมหน่อยอะ อู้ ไอ้หลานนั่งถ่าไผเนาะ ได้กินข้าวกินน้ำบ่เนาะนี่ เจ้าของก็เอามาปล่อยไว้ สวนหิน สวนหิน